สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องของ iPad Pro สิบเอ็ด สองพันสิบแปด นะคะ เปลี่ยนแบตกับตัวชาร์จนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นอะไหล่เก่านะคะ อันนี้เป็นแบตเก่านะคะ ส่วนอันนี้เป็นตัวชาร์จเก่านะคะ นี่ โอเค อันนี้เช็ครอบๆเครื่องนะคะ อันนี้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านบนนะคะ แล้วก็บอดี้ตัวเครื่องเนี่ยจะงอนะคะ บอดี้งอ แล้วก็จะมีรอยรอบเครื่องตามสภาพการใช้งานนะคะ แล้วก็ฟิล์มมีรอยแตกนะคะ นี่นะคะ จอจะมีจุดขาวนะคะ นี่ตรงนี้ จอจะมีจุดขาว ก็เช็คทัชสกรีนนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันก็จะหลุดนะคะ อันนี้ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ แล้วก็ต่อไปสัมผัสนะคะ นี่หน้าจอสัมผัสได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีจอนะคะนี่ นี่นะคะ จอ แล้วก็ต่อไปชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ อันนี้ชาร์จไฟเข้า หนึ่งจุดหก นะคะ แล้วก็ต่อไป สัญญาณ Wi-Fi นะคะ นี่ Wi-Fi ขึ้นสามขีดนะคะนี่ แล้วก็ต่อไปบลูทูธนะคะ อ่า บลูทูธก็เปิดใช้งานได้นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นปุ่มล็อก ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียงนะคะ นี่ปุ่มล็อก ปุ่มล็อกกดใช้งานได้นะคะ ต่อไปปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียงนะคะ นี้ปุ่มลดเสียงนะคะ ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียง ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้นะคะ แล้วก็ต่อไปสแกนหน้านะคะ อันนี้สแกนหน้าได้นะคะ อันนี้สแกนหน้าได้นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็ค ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็ค
เช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค
กล้องหน้าใช้งานได้นะคะ
บันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค
กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะคะ
บันทึกวิดีโอ
แล้วก็ต่อไปเป็นบันทึกเสียงนะคะ ลำโพงล่าง เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค
เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค
บันทึกเสียงใช้งานได้ แล้วก็ลำโพงล่างเสียงออกนะคะ เรียบร้อยค่ะ